ครับสวัสดีครับวันนี้จะมาพยากรณ์ดวงประจำเดือนมิถุนายน 2560 นะครับ พยากรณ์ลัคนาชาวราศีกรกฎนะครับหรือว่า ชาวกรกฎในผู้ที่เกิดในวันที่ประมาณ 15 กรกฎาคมถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ก่อนอื่นก็ขอแจ้งนะครับรายละเอียดสำหรับการพยากรณ์นะครับก็ถ้าใครมีข้อสงสัยหรือว่า ต้องการคำพยากรณ์เพิ่มเติมนะครับหรือว่าไม่เข้าใจตรงไหนสามารถคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้นะครับแล้วบูจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับเกี่ยวกับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจหรือว่าคนที่ยังงงกับการพยากรณ์นะครับสามารถคอมเมนต์ไว้เลยนะครับแล้วจะมาตอบนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับผู้ที่ support แล้วก็คอยสนับสนุนนะครับ ชาวราศีกรกฎนะครับในช่วงนี้สภาวะในเรื่องของการเงินนะครับ การเงินของคุณอยู่ภายใต้อิทธิพล ที่ถูกดาวอาทิตย์นะครับโคจรอยู่ที่ราศีพฤษภ อยู่ในเรือนลาภะ ของลัคนานะครับตอนนี้ก็ส่งผลให้คุณในช่วงนี้มีลาภมีผลมีรายได้หรือว่ามีความคิด ที่มีโปรเจกต์ในสิ่งต่างๆในเรื่องของการหาเงินหาทองมากขึ้นหรือว่าการลงทุนการหาเงินได้หลายช่องทางมากขึ้นและอาจจะมีความสำเร็จมีลาภผลที่ดีอยู่ในช่วงเวลานี้นะครับ แต่ในช่วงนี้ก็ต้องระมัดระวัง ในเรื่องของการที่จะลงทุนหรือว่าการจะร่วมหุ้นต่างๆนั้นก็ต้องระมัดระวังเพราะว่า อาจจะเกิดในเรื่องของการเป็นหนี้เป็นสินในเรื่องของการกู้ยืมแล้วก็มีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างจะไม่เป็นไปตามที่คาดหวังสักเท่าไหร่แต่ว่าคนที่มีเงินนะครับก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีในเรื่องของการลงทุนหรือว่าสิ่งต่างๆที่จะ นำพาไปสู่ในสิ่งที่คุณตั้งเป้าหมายไว้นะครับในเรื่องของการเงิน ก็อยากจะให้จัดสรรปันส่วนในเรื่องของการเงินให้ดีดีๆนะครับในช่วงนี้ แล้วก็สภาวะในเรื่องของการงานนะครับในช่วงนี้ของชาว ราศีกรกฎนะครับก็ การงานของคุณมีเกณฑ์ที่จะค่อนข้างเป็นไปได้ด้วยดีสำหรับในเดือนนี้นะครับ แล้วก็อาจจะ ได้แล้วก็มีลาภผลรายได้ที่ค่อนข้าง ดีขึ้นแล้วก็เป็นไปตามลำดับขึ้นนะครับทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จดีเป็นไปตามสิ่งที่คิดสิ่งที่หวังไว้ได้ ถ้าอยู่ในสถานการณ์ของการวางแผนที่ดีมี แพลนหรือว่ามีไอเดียสิ่งใหม่ๆที่สามารถคิดต่อยอดได้นะครับก็จะ ดีขึ้นดีขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับสำหรับการงาน แล้วก็ในช่วงของเดือนก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างได้นะครับในเรื่องของการ ไปต่างถิ่นต่างแดนในเรื่องของการงานหรือว่า ไปต่างจังหวัดได้หรืออาจจะเป็นในเรื่องของการ ลงทุนต่างๆที่บอกไปข้างต้นนะครับอาจจะเป็นในเรื่องของการลงทุนที่ต่างจังหวัดต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าอาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการทำงานใน ระบบคอมพิวเตอร์นะครับที่เหมือนกับว่าการทำออนไลน์มากขึ้น ก็จะประสบความสำเร็จค่อนข้างดีต้อง หรือว่าผู้ที่จะทำงานนะครับในงานประจำก็มีการ ในเรื่องของการเดินทางมากขึ้นมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานมีการโยกย้ายหรือว่าการย้ายไปในที่ต่างๆมากขึ้นนะครับก็คือค่อนข้างจะ ไม่ค่อยอยู่กับที่การสภาวะการงานมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการสิ่งหลายๆอย่างเข้ามาอาจจะทำให้ตัวคุณนั้น อาจจะค่อนข้างที่ต้องเหนื่อยนิดนึงนะครับสำหรับในช่วงเดือนนี้เป็นการที่แบบเหมือนการก่อร่างสร้างตัวก็จะค่อยๆดีขึ้นดีขึ้นเรื่อยๆขึ้นไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ ในเรื่องของการงาน การงานควรระมัดระวังรอบคอบนะครับตรวจสอบ สิ่งต่างๆให้ที่จะเกิดขึ้นนะครับให้ไม่มากที่สุดเพราะว่าอาจมีการพลิกผันหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงจนต้อง มานั่งแก้ปัญหาในบางสิ่งบางอย่างได้เช่นกันนะครับ เกณฑ์ในเรื่องของความรักนะครับความรักของคุณอยู่ภายใต้อิทธิพลของดาวเสาร์ที่ยังโคจรอยู่ในราศีพิจิกส่งผลให้ตัวคุณ สำหรับคนที่โสดสามารถมีคน เข้ามาปฏิสัมพันธ์หรือว่าในเดือนนี้อาจมีเกณฑ์คน ธาตุลมนะครับธาตุดินก็จะมีผลต่อคุณ อาจจะมีการมาติดต่อสัมพันธ์มากขึ้นในลักษณะที่ว่าเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนหรือว่าชาวต่างประเทศได้สูงนะครับ อาจมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะ การใช้อารมณ์นะครับเป็นอีกนัยยะหนึ่งนั้น ต้องระมัดระวังเรื่องการใช้อารมณ์การลดลองใจนะครับในบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับคู่ครองหรือว่าบุตรบริวารคนรอบข้างของตัวคุณเองนั้นอาจจะส่งผลให้เกิดความเครียดความวิตกบางสิ่งบางอย่าง อาจจะมีการที่จะเหมือนกับว่า มีคนที่ทำให้คุณต้องเครียดหรือว่าคิดหนักในบางสิ่งบางอย่างได้เช่นกันถึงแม้จะ มีสิ่งที่ค่อนข้างมีคนเข้ามาแต่มันก็เหมือนกับว่า ดีครึ่งเสียครึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ความเป็นในตัวคุณนะครับในช่วงนี้ยังถือว่ามีสภาพจิตใจที่ค่อนข้างมีกำลังใจมากขึ้นทำอะไรก็จะเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นบางครั้งก็จะรู้สึกผ่อนคลายหรือว่าอะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างมักจะลงตัวเข้าที่ดีกว่าปีที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาเข้ามาบ้างแต่ก็ถือว่าแก้ไขปัญหาหรือว่าสิ่งต่างๆผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับสำหรับเดือนนี้ ใครที่ชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยครับขอบคุณครับ